ตอนที่ 1440 เมื่อถูกหลินเทียนคว้าจับเอาไว้แบบนี้แล้ว จึงทำให้มันได้แต่ส่งเสียงออกมาด้วยความสงสัยว่าทำไมกันล่ะเจ้าหนู ก็หันมองไปทางนั้นสิ หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมทั้งชี้ออกไปอย่างซากศพที่อยู่ห่างออกไป จระเข้เบญจธาตุได้แต่หันมองตามออกไป ก่อนจะพบกับร่างของศพแห้งเหี่ยว ซึ่งตอนแรกมันก็ไม่ได้คิดอะไร แต่หลังจากนั้นกลับรู้สึกขนหัวลุกไปอย่างฉับพลัน นี่มันศพคืนชีพกันหรือ เหลาเหลาได้แต่ผงะไป เพราะสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่ศพธรรมดาธรรมดา เนื่องจากสายตาที่มันจ้องมาทางพวกเขานั้น มันไม่ต่างไปจากผู้ส่งสารจากยมโลกเลยด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ศพธรรมดาธรรมดานะ หลินเทียนได้พูดออกมา พร้อมกับดวงตาที่หดลงเล็กน้อย เป็นเพราะว่าการที่สามารถทำให้เขารู้สึกขนหัวลุกได้นั้น มันอธิบายได้ถึงความอันตรายของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี ว่ามันเป็นศพที่แปรสภาพกลายเป็นปีศาจแล้วอย่างแน่นอนพริบตาที่คำพูดของเขาจบลงนั้น เสียงลุกขึ้นยืนก็ถูกส่งออกมา ขณะที่ศพที่อยู่ห่างออกไป เริ่มเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน ดวงตาของมันได้ส่องประกายแสงสีเขียวออกมา ขณะที่พยายามยืนขึ้นด้วยท่าทางแปลกๆกลิ่นไอแห่งความตายอันเข้มข้นได้ผวยพุ่งขึ้นมาจากรอบทิศทาง ขณะที่มันกระโจนเข้าใส่ทางเขาอย่างไม่รอช้ากลิ่นไออันเย็นเยือกนี้ได้กวาดออกไปรอบทิศทาง และส่งผลให้อุณหภูมิในรอบพื้นที่ลดต่ำลงอย่างกระทันหัน ขณะที่พวกเขาได้แต่รู้สึกท้องไส้ปั่นป่วนอย่างรุนแรง ไอ้ศพนี่มันไม่ใช่ศพธรรมดาธรรมดาจริงๆด้วยจระเข้เบญจธาตุได้แต่สั่นสะท้านไป เป็นเพราะเมื่อจ้องมองออกไปแล้ว มันสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอแห่งความตายที่เข้มข้น เสมือนว่าออกมาจากขุมนรกเลยก็ว่าได้ เป็นความหม่นหมองที่น่าสยดสยองไปอย่างมาก นี่จึงทำให้มันได้แต่ผงะไป เพราะหากว่าไม่ได้หลินเทียน คอยดึงมันเอาไว้แล้วล่ะก็คงจะตกตายไปนานแล้ว เสียงพุ่งผ่านอากาศยังคงถูกส่งออกมา ขณะที่อีกฝ่ายได้กระโจนเข้าใส่ทางพวกเขา พร้อมทั้งความเร็วที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก มันได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งคว้ามือที่เหี่ยวแห้งเข้าใส่ทางพวกเขา โดยที่กลุ่มหมอกแห่งความตายลายล้อมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ทั้งหมด มันเป็นกลุ่มหมอกที่ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบเอาไว้อย่างสมบูรณ์จระเข้เบญจธาตุได้แต่สั่นสะท้านไปด้วยความรู้สึกขนหัวลุกถึงขีดสุด เหลาเหลาก็ได้แต่มีใบหน้าซีดลงเป็นอย่างมาก เพราะว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งไม่ได้ไปกว่าเขตแดนนิรันดร์แท้จริงเลยก็ว่าได้ หลินเทียนได้ยกมือของเขาขึ้นมา พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไปปะทะกับการโจมตีของอีกฝ่าย หมัดและฝ่ามือของศพแห้งเหี่ยวได้อัดเข้าใส่กัน ก่อนที่ความรู้สึกเดียวที่เขาสัมผัสได้ คือความด้านชาที่กำปั้นของเขา เสมือนว่ามันกำลังเกิดการปริแตกออกจากกัน ศพนั้นได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง ขณะที่กรงเล็บอันแหลมคมได้งอกออกมาพางขวาเข้าใส่ทางเขา พร้อมกับแววตาอันชั่วร้าย ก่อนหน้านี้เขาสัมผัสได้ถึงความอันตรายจากมัน แม้ว่ามันจะยังไม่ได้ขยับไปไหนทว่าเมื่อมันเคลื่อนที่แล้ว เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงอันตรายอย่างแท้จริง เขาได้เหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไปปะทะเข้ากับการโจมตีนี้ บุ่มบุ่ม เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกส่งออกมา ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด ที่ทำให้เลือดไหลซิบออกมาไม่หยุดหย่อนจระเข้เบญจธาตุก็ได้แต่ผงะไป เพราะมันรู้ดีว่าร่างกายของหลินเทียนแข็งแกร่งขนาดไหน แถมด้วยระดับพลังของเขตแดนนิรันดร์อมตะนี้แล้ว จึงทำให้ร่างกายของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเขตแดนอนันตกาลเลยด้วยซ้ำทว่ากลับได้รับบาดเจ็บหลังจากปะทะกับอีกฝ่าย นี่มัน หัวใจของมันถึงกับสั่นไหวอย่างรุนแรง ศพนั้นได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง และแม้ว่าสภาพร่างกายของมันจะแห้งเหี่ยว เหมือนกับกำลังจะแตกดับ แต่ว่ามันกลับร้ายกาจเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่ทำลายห้วงมิติโดยรอบได้อย่างง่ายดาย หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลของเขาออกไป พร้อมทั้งสัมผัสได้ถึงความร้ายกาจของมันที่มากขึ้นกว่าเก่ากลิ่นอายแห่งความตายของมันได้เข้มข้นขึ้นอีกครั้ง จึงไม่ต่างไปจากทะเลแห่งความตายเลยด้วยซ้ำนี่จึงทำให้หมัดของเขาในตอนนี้ ผสมผสานไปด้วยกลิ่นอายของหยินและหยางอย่างเข้มข้น ก่อนที่เขาจะสังเวยกระบี่หยินหยางออกมา แล้วฟาดฟันเข้าใส่ทางมัน นี่คือปรากฏการณ์ทะเลความรู้ของเขาที่มีความสามารถพิเศษในการสยบสิ่งชั่วร้าย เขาจึงได้สังเวยมันออกมา ผสมผสานเข้ากับหมัดจักรพรรดิโกลาหล และอัดเข้าใส่ร่างกายของมัน แต่ว่าพลังหยินหยางของเขาในตอนนี้กลับไม่ได้สร้างผลกระทบให้กับอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย มันถึงขั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยด้วยซ้ำ ระดับพลังของเรามันต่ำเกินไปงั้นหรือ หลินเทียนได้แต่พึมพำออกมา ศพนี้ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอีกครั้ง ขณะที่กลิ่นไอแห่งความตายได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว หลินเทียนได้เหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลที่ผสมผสานไปด้วยกลิ่นไอหยินหยางออกไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งสังเวยทักษะเบญจอัสนีสถานฟ้าออกมา บุ่ม กลิ่นไอสายฟ้าอันทรงพลังได้อัดกระแทกร่างของศพนั้นปลิวออกไปไกล ซึ่งทำให้กลุ่มควันพลังทะลักออกมาจากร่างกายของมัน พร้อมๆกับส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา ได้ผลจริงๆด้วย ดวงตาของหลินเทียนได้ส่องประกายออกมา เพราะดูเหมือนว่าทักษะนี้จะมีความสามารถสยบปีศาจร้ายได้ยิ่งกว่าทะเลดอกบัวหยินหยางของเขาซะด้วยซ้ำ หลังจากนั้นเมื่อเขาคิดดูแล้ว เขาก็สงบสติลงอย่างรวดเร็ว เพราะเขาควรจะคิดได้ตั้งนานแล้ว เนื่องจากว่าตามตำนานนั้น ปีศาจและสิ่งชั่วร้าย มักจะเกิดความเกรงกลัวต่อสายฟ้าถึงขีดสุด ซึ่งทักษะของเขาก็ไม่ใช่สายฟ้าธรรมดาธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในสายฟ้าของทันสวรรค์ ซึ่งมันไร้เทียมทานเป็นอย่างมาก จึงมีพลังที่กล้าแกร่งเสียยิ่งกว่าทะเลดอกบัวหยินหยางของเขาเป็นอย่างมาก เขาได้หมุนวนทักษะสุริยันปรินิพพาน เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของตน ก่อนที่เขาจะพุ่งออกไปทางซากศพนั้นที่อยู่ห่างออกไป ณตอนนี้ร่างกายของเขาได้ถูกรายล้อมไปด้วยประกายสายฟ้าอันเข้มข้น ซึ่งมันไม่ต่างไปจากการจุติของเทพอัศนีเลยก็ว่าได้ บุ้ม เขาได้โบกมือส่งคลื่นสายฟ้าที่ทรงพลังออกไป มันได้อัดกระแทกร่างของอีกฝ่ายจนปลิวออกไปไกล ขณะที่มันได้แต่ส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาไม่หยุดหย่อน นี่เจ้าหนู นี่มันเชี่ยวชาญสัจธรรมแห่งสายฟ้างั้นหรือ ไม่สิ นี่มันไม่ใช่ จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป ก่อนที่มันจะแข็งค้างไป พร้อมกับอุทานออกมาว่า นี่มันมีกลิ่นอายของทันสวรรค์อยู่ด้วยงั้นหรือ พอเมื่อมองออกไปยังคลื่นสายฟ้าที่รายล้อมอยู่รอบกายของหลินเทียนนั้นแล้ว มันก็ได้แต่ผงะไป ไม่เพียงเพราะว่าพลังทำลายของมัน แต่ยังเป็นเพราะสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของทันสวรรค์จากมันได้ด้วย เขาได้รับมันมาจากดาวจีหยาน ซึ่งได้ยินมาว่าเป็นทักษะที่เกิดขึ้นจากการทำความเข้าใจของทันสวรรค์ เหลาเหลาได้พูดออกมา ทำความเข้าใจกับทันสวรรค์งั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้แต่งงงไปในทันที มีคนที่กล้าทำความเข้าใจกับทันสวรรค์ด้วยงั้นหรือ เสียงคำรามถูกส่งออกมาอย่างดัง ขณะที่กลิ่นอายแห่งความตายได้ผวยพุ่งออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว หลินเทียนได้ส่งเสียงเสียออกมาอย่างเย็นชา และสัมผัสได้เลยว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มาก แต่เขาก็ไม่ได้หวั่นเกรงเลยแม้แต่น้อย พร้อมทั้งส่งคลื่นสายฟ้าอันทรงพลังออกไปตรงหน้า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคลื่นสายฟ้าที่หนักหน่วงเหล่านี้แล้ว ซากศพนั่นก็ได้เหวี่ยงกรงเล็บอันแหลมคมของมันออกไป ก่อนจะส่งเสียงกรีดร้องออกมาอีกครั้ง พร้อมกับร่างกายที่ถูกเผาจนเกรียม หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไป พร้อมทั้งส่งคลื่นสายฟ้าอัดเข้าใส่ร่างของมันอย่างต่อเนื่อง นี่จระเข้เบญจธาตุที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่งงงไปในทันที เป็นเพราะอีกฝ่ายนั้นแข็งแกร่งไม่ได้ไปกว่า เขตแดนราชันแท้จริงเลยด้วยซ้ำทว่ากลับถูกหลินเทียนสยบลงได้อย่างง่ายๆ นี่มันเป็นทักษะที่ทรงพลังจริงๆ เหลาๆได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึก ย่าย่าเสี่ยวไทสูที่เหาะออกไป ตั้งแต่การต่อสู้เริ่มขึ้น ก็ได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน พร้อมกับดวงตากลมโตอันเฉลียวฉลาด พลางโบกกรงเล็บของมันออกไป เพื่อส่งกำลังใจให้กับหลินเทียน บุ้ม คลื่นสายฟ้าอันทรงพลังได้ฟาดผ่านพื้นที่แห่งนี้ออกไป หลินเทียนยังคงก้าวเดินออกไป โดยรูปลักษณ์ที่ไม่ต่างไปจากเทพสายฟ้า และส่งคลื่นสายฟ้าอัดกระแทกเข้าใส่มันอีกครั้ง ซากศพนั่นได้แต่ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวด ขณะที่ร่างกายได้ลุกเป็นไฟ และทำให้แววตาของมันส่องประกายความกลัวออกมา มันได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยร่างกายที่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ก่อนที่มันจะหันหลังและพุ่งหนีออกไปไกล หนีงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไป เพราะนี่อีกฝ่ายกลับวิ่งหนีหางจุกตูดออกไปอย่างนั้นหรือ ทักษะนี้มีความสามารถสยบสิ่งชั่วร้ายได้ ดังนั้นหากว่ามันไม่หนีไปก็มีแต่ตายกับตายเท่านั้นแหละ เหลาเหลาได้แต่ส่งเสียงออกมา หลินเทียนที่อยู่ห่างออกไป ก็ยังคงถูกรายล้อมไปด้วยประกายสายฟ้าอันเข้มข้น โดยที่เขาไม่ได้ไล่ตามมันออกไป เป็นเพราะมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเขา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไล่ตามไป เจ้าหนู ทักษะของเจ้านี่มันร้ายกาจจริงๆ จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมา ก่อนจะจ้องเขม็งไปทางเขา พร้อมกับถามออกมาว่า มันเป็นทักษะที่เกิดจากการทำความเข้าใจของทันสวรรค์จริงๆงั้นหรือ แม้ว่ามันจะได้ยินมาจากเหลาๆก่อนแล้ว แต่ก็ยังอดถามออกมาไม่ได้ เป็นเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากๆ ที่มีคนกล้าทำความเข้าใจกับทันสวรรค์ หลินเทียนได้พยักหน้าตอบ นี่ เมื่อได้รับการยืนยันแบบนี้แล้ว มันก็ยิ่งตกตะลึงเข้าไปอีก หลังจากนั้นมันก็ได้นึกถึงบางสิ่ง พร้อมทั้งถามขึ้นมาว่า มีเพียงแค่เจ้าคนเดียวที่สามารถฝึกฝนมันได้จริงๆงั้นหรือ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขาอีกครั้ง เอาละอย่านั่งอยู่เฉยเลย ไปเก็บสมุนไพรกันเถอะ เขาได้พูดออกมา แม้ว่าจระเข้เบญจธาตุกำลังอยู่ในอาการตกตะลึง แต่หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียนแล้ว มันก็รีบหันมองออกไป พร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายออกมาโดยทันที นี่จึงทำให้พวกเขาก้าวเดินออกไปยังสวนสมุนไพรอย่างรวดเร็ว ภายในสวนนี้มันเต็มไปด้วยสมุนไพรที่ส่งกลิ่นหอมออกมามากมาย พวกเขารีบพากันเก็บเกี่ยวพวกมันอย่างไม่รอช้า โดยสมุนไพรเหล่านี้มันเพียงพอจะทำให้ข้าและแม่นางหนูนี่ตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งสวรรค์ระดับที่ 8 ได้อย่างสบายๆ จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมาอย่างตื่นเต้น ก่อนที่มันจะพูดต่อว่า ส่วนสมุนไพรนิรันดร์ก็ให้เจ้าหนูน้อยนั่นไปแล้วกัน จะได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าตอนกลาง ส่วนเจ้าหนูหลินก็เอาสมุนไพรส่วนหวงไปแล้วกัน จะได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนนิรันดร์อมตะตอนกลาง หลินเทียนที่กำลังถือสมุนไพรส่วนหวงเอาไว้ ก็ได้แต่มีดวงตาที่เปล่งประกายออกมา เพราะถึงอย่างไรสรรพคุณของมันก็ล้ำเลิศเป็นอย่างมาก และสามารถทำให้ระดับพลังของเขาเพิ่มสูงขึ้นได้โดยทันที ไม่นานพวกเขาและคนอื่นๆ ต่างก็พากันเก็บเกี่ยวสมุนไพรทั้งหมดภายในสถานที่แห่งนี้ไป แต่จะให้พูดก็พูด มันแปลกจริงๆเลยนะ ทำไมสถานที่ที่หม่นหมองแบบนี้ จึงได้มีสมุนไพรขึ้นแบบนี้กัน เหลาเหลาได้แต่ถามออกมาด้วยสีหน้าแปลกๆ